ก็ขอเจริญพร คณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน ธรรมะในสวน ของเราในวันนี้วันที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ มิตรสหายไปไหนกันหมด <laughs> เออ นะ ช่วง กลางๆ กึ่งกึ่งเดือนเนาะ เออ เออ ไปทอดกันเยอะเลย ไปผัดกันเยอะเลย นะ ไปทอดกฐินกัน ก็ เอ่อ ช่วงหลังออกพรรษาก็จะเป็น ช่วงทอดกฐินไปหนึ่งเดือนเนาะ ญาติโยมทุกคนทุกท่านก็จะได้ เอ่อ เดินทางไป ทำบุญใหญ่ทอดกฐินกันภายในหนึ่งเดือน นะ ก็ ไปตามวัด นะ ไปตามเพื่อน กัลยาณมิตรที่ชักชวนไปทอดกันไปทำบุญกัน ก็อนุโมทนาสาธุการ สำหรับธรรมบรรยายในวันนี้ ก็จะเป็นเรื่อง การ น้อม เป็นการน้อมรำลึก ถึง ในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งวันพรุ่งนี้ เป็นวันที่ สิบสาม ตุลาคม เป็นวันพระองค์ท่าน เสด็จสวรรคตเนาะ ปีหน้าปีหกเก้าก็น่าจะครบ สิบ ปีเนาะ ห้าเก้าหกเก้า นะ ในวันที่ สิบสาม ตุลาก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้มาน้อมรำลึก นึกถึง พระมหากรุณาธิคุณ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่าน เราก็ระลึกนึกถึงอยู่เรื่อยๆเนาะ รำลึกนึกถึงน้อมรำลึกนึกถึงอยู่เรื่อยๆนะ เช่นในวันที่ห้าธันวาอย่างนี้เป็นต้นนะนะ ที่ เรา ทุกคนทุกท่าน ก็มาน้อมรำลึก นะถึงพระองค์ท่าน ผ่านหลายทางเหมือนกันนะ เรา ปวงชนชาวไทยประสบนิกรคนไทย ใน ร่ม นะ ร่มเงา ของพระองค์ท่าน นะ เราน้อมรำลึก ถึงพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้า ผ่านหลายๆทาง บางคนบางท่านก็น้อมรำลึกผ่านทาง บทเพลง บทกวี บทประพันธ์ บทกลอนหรือบทความต่างๆ บางคนบางท่านก็น้อมรำลึก นึกถึงพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยผ่านสื่อ ทีวีโทรทัศน์สื่อออนไลน์ บางคนบางท่านก็น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน ผ่านโครงการพระราชดำริของพระองค์ ผ่านหนังสือ เรื่องราวชีว ประวัติของพระองค์ท่าน บางคนบางท่านก็รำลึก บางคนบางท่านก็น้อมรำลึก ถึงพระองค์ท่าน ผ่านทาง รูปภาพ ของพระองค์ท่าน ผ่านทาง อะไรเรียกว่าสแตมป์รูปในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็แล้วแต่ว่า เรา ทุกคนทุกท่าน จะน้อมรำลึก ถึงพระองค์ท่าน ผ่านทาง ทางไหนก็ได้ทางใดทางหนึ่ง ที่พระองค์ท่านก็ มีโครงการ แนวพระราชดำริ ทั้งทางด้าน การบริหารจัดการน้ำจัดการดิน และก็เศรษฐกิจพอเพียงอะไรอย่างนี้ องค์ท่านบริหารจัดการน้ำก็เช่น โครงการฝนหลวง เพื่อแก้ปัญหาฝนแล้ง โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา เพื่อบำบัดน้ำเสีย และก็โครงการแก้งดิน ก็เพื่อแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยว พระองค์ท่านก็ทำสำเร็จมาแล้ว เรียกว่า เป็น เป็นบิดาของดิน เออ สมกับเป็นพระเจ้าแผ่นดิน รู้ดินรู้น้ำ บริหารดิน จัดการทรัพยากรดิน ก็ พระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณ ต่อปวงชนชาวไทย ก็ผ่านโครงการพระราชดำริมากมาย นะ ในเรื่องการ จัดการดิน จัดการน้ำ ส่วนในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ก็ให้ยึดมั่น ในความรู้จักประมาณ รู้จักความพอดีมีเหตุผล จะเป็นภูมิคุ้มกัน เรา ให้มีความสุขได้ พอเพียงนี้เท่ากับ มีภูมิคุ้มกันใช่ไหม ถ้าเราไม่มี ภูมิถ้าเราไม่มีความพอเพียงมันเหมือนกับว่าไม่มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะ เพราะว่า ถ้าเราไม่รู้จักประมาณ รู้จักความพอดีไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่ พอเพียงเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าไม่มีภูมิคุ้มกัน ตัวเรา แต่ถ้าเราพอเพียงนี่ มันเหมือนกับว่ามีภูมิคุ้มกัน ที่ดีให้แก่ชีวิตเรา เพราะว่าพอเพียงในอะไรพอเพียงใน เรื่องของปัจจัยสี่ พอเพียงในร่างกายในชีวิต พอเพียงในปัจจัยสี่ก็ มีเท่าที่มีได้เท่าที่ได้เนาะ ไม่ต้องไปขวนขวายอะไรให้มัน มีความทุกข์ความลำบาก จนเกินไป เกินร่างกายเกินชีวิตของเรา ถ้าทำเกินไปนี่มันก็ไม่พอดีใช่ไหม ทำน้อยไปมันก็ไม่พอดี มากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีก็ต้องอยู่ตรงกลางมีความพอดี นะมีเสื้อผ้าที่พอดี ไม่ใช่นอกจากจะสวมใส่พอดีตัวแล้วเออมันยังมีความพอดีในเรื่องของการซื้อหา ในเรื่องของราคา จับจ่ายใช้สอย นะ มีห้าร้อยซื้อไปสักหนึ่งร้อยก็ยังเหลือสี่ร้อย ได้ใช้จ่ายอย่างอื่น ไม่ใช่มีห้าร้อยเอาไปซื้อเสื้อผ้าซื้ออาหารหมดเนี่ย มันก็ ไม่เหลืออะไรให้ใช้ใช้อย่างอื่นก็ ไม่ได้ละ ก็ต้องมีความพอเพียง ในปัจจัย ในปัจจัยสี่ใน ในปัจจัยเงินทอง <coughs> ของใช้ของซื้อนะ เสื้อผ้าอาภรณ์ก็เอาพอประมาณ เอาพอใส่ได้ ระบายความร้อนได้ นะ แล้วก็ ป้องกันความหนาวได้ นะ ใส่เสื้อผ้าตามฤดูกาล นะ ก็เอาพอประมาณในการซื้อเสื้อผ้าใส่ แล้วก็พอประมาณในการ ในอาหารการกิน พอประมาณพอดีในที่อยู่อาศัย พอประมาณพอดี ใน การที่จะไป รักษาเนื้อรักษาตัวยามเจ็บไข้ได้ป่วย โรงพยาบาลรัฐบาลถึงจะรอนานแต่ก็รอได้ <laughs> เออเพราะว่าเรามีงบน้อยก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีงบเยอะ เราก็อาจจะ หาโรงพยาบาลดีๆเพื่อชีวิตของเรา จะได้รักษาทันโรคทันเหตุการณ์ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ เรายังไงก็ตาม อันนี้ถือว่าเป็นข้อยกเว้นนะเจ็บไข้ได้ป่วยยังไงก็เอาชีวิตให้รอดไว้ก่อน ส่วนมันจะเกินพอดี หรือยังไงเราก็ แก้ไขปัญหาทีหลังได้เฉพาะเรื่องเรื่องนี้นะก็แยกแยะไป พอเพียงในการใช้ชีวิตร่างกายของเรา นะ นะร่างกายของเรามีอะไรบ้างหูตาจมูกลิ้นกายใจมีแขนมีขา เดินก็ให้พอเพียงวิ่งก็ให้พอเพียง เออไปเดินมากไม่พอเพียงไม่พอดีเออเดี๋ยวก็เจ็บเข่าเจ็บขานะเจ็บสะโพกเจ็บตัว วิ่งมากไปไม่มีความพอเพียงไม่มีความพอดี ไม่รู้ร่างกายตัวเอง อายุเจ็ดสิบแปดสิบจะไปวิ่งเหมือนคนอายุยี่สิบสามสิบปีก็ไม่ได้ นะ อันนี้เราก็ ให้มีความ พอเพียงพอดี ในแขนในขาของเรานะ อ่า แขนของเรามือของเราทำงานก็ ให้พอประมาณเช่นเดียวกันให้พอดี แม้แต่ตาของเราหูของเราเนี่ยนะ อาตมาเคยพูดไปในคลิปก่อน ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยมันเป็นของร้อน นะ ตาเราเนี่ยเวลาไปพบไปเห็นสิ่งใดเนี่ยที่มันถูกอกถูกใจเนี่ยมันลุก ตาเป็นวาว ตาลุกวาวนะเออโบราณว่างั้นนะเห็นอะไรเนี่ยหูตื่นเต้นตาลุกเป็นไฟ ตาลุกวาว เหมือนมันร้อนยังไงไม่รู้ นะ เห็นสิ่งที่ถูกใจเสื้อผ้าอาภรณ์อาหารการกินบ้านรถ อะไรต่างๆนี่นะ ที่เราเห็นแล้วมันชอบใจนี่ ตาเรานี่มันร้อน ร้อนเพราะอะไรมันอยากได้ นะ ตาเราไปสัมผัสกับรูปที่เห็นนี่โอ้ย นะ อยากได้มันก็ร้อนไม่อยากได้มันก็ร้อนนะไม่อยากได้หมายความว่า ไปเจอรูป ไปเห็นสิ่งที่ไม่พอใจไม่น่ายินดี นะ ไปเจอสิ่งที่ ไม่น่ายินดีไม่น่าพอใจไม่ชอบใจมันก็ร้อนเหมือนกันนะเออ ร้อนไปถึงใจกูไม่น่าเลย ไม่น่าไปมองมันเลย หรือใครด่าเราเรามองด้วยหางตาด้วยสายตาที่ไม่พอใจนั่นแหละตาเราเริ่มร้อนแล้ว <laughs> เออเนี่ยหูเหมือนกัน ฟังสิ่งอ่าฟังสิ่งที่ถูกใจไพเราะสนอหู อ่าก็ถูกใจ ชอบใจพอใจ อยากจะได้เสียงนั้นมาครอบครอง หูเรามันก็ร้อน ฟังเสียงด่าเสียงนินทาหูเรามันก็ร้อนเหมือนกันไม่พอใจ อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ตาให้พอเพียง ให้พอดีอย่าไปมองมากอย่าไปดูมาก นะ มองมากดูมากมันก็ร้อนมันเกิดกิเลส นะหูเราเหมือนกันไปฟังอะไรมาก นะถ้าไปหลงก็ร้อน นะ เพราะฉะนั้นตาหูจมูกเหมือนกัน นะเราก็ ใช้ให้พอดีให้พอเพียง อวัยวะทุกอย่างทุกส่วนของร่างกายใช้ให้พอดีให้พอเพียง ปากของเรามีหน้าที่กี่อย่าง เออเอาแค่สองอย่างก็พอนะกินกับพูดนะเออเออ ด่าว่าคนอื่นก็ก็มันก็เป็นคำพูดเหมือนกันนะก็อยู่ในคำพูดนะ นะเพราะฉะนั้น อ่าก็ใช้ปากให้พอดี ให้พอเพียง นะ ถ้าใช้ปากเกินไปเนี่ยเกินประมาณเกินพอดี เอ่อหรือเกินที่โลกเขาจะยอมรับเนี่ยนะ ก็อาจจะต้องหาที่อยู่ใหม่ ใช้ปากมากเกินไป อาจจะได้ที่อยู่ใหม่ นะไม่ว่า โยมหรือ ใครก็ตามนะนะ เพราะฉะนั้น กินให้พอดีพูดให้พอดี กินให้พอเพียง พูดให้พอเพียง พอประมาณนี่นะเออ แม้แต่ใจของเรานะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ใจของเราก็เหมือนกัน มันก็ร้อน ตามันร้อน มันก็ส่งมาที่ใจ หูมันร้อน มันก็ส่งมาที่ใจ จมูกมันร้อน ปากมันร้อน ลิ้นมันร้อน มันก็ส่งมาที่ใจ พอส่งที่ใจ ตาเห็นรูปกระทบรูป ก็ส่งมาที่ใจหมดเลย ทำให้ใจถูกใจไม่ถูกใจ ทำให้จิตของเรา คิดดีก็ได้ คิดไม่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้น นะ เรา มีความพอเพียงทั้งในปัจจัยสี่ มีความพอเพียงทั้งในชีวิตร่างกาย ก็คือในการใช้ชีวิต ก็ต้องพอดีทั้งภายนอกภายใน ภายนอกก็คือ พอดีในปัจจัยสี่ ภายในก็คือ พอดีในการใช้ชีวิตในอวัยวะร่างกายของเรา ดังที่กล่าวไป ดังที่กล่าวมานั้น นะ ว่าถ้าเกิดว่า เรา ไม่มีความ พอเพียงพอดีพอประมาณนี้ ก็อย่างที่ว่านั่นแหละ ภูมิคุ้มกันเราก็ ไม่มี นะ พอไม่มีมันก็เกิดความทุกข์ มันก็ติดลบ แล้วก็ติดหนี้ เพราะว่า มันไม่มีภูมิคุ้มกัน ไม่มีความพอเพียง แต่ถ้าเรามีความพอเพียง มีความพอดีพอประมาณ เราก็ไม่ติดลบติดหนี้ เพราะเราพอเพียง แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดี นะเพราะฉะนั้น ความพอเพียงเท่ากับ การมีภูมิคุ้มครองคุ้มกันตัวเรา ที่ดีอย่างหนึ่ง ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์ท่านมีโครงการมีแนวพระราชดำริ จัดการน้ำจัดการดินเศรษฐกิจพอเพียง ท่านก็มีแนวคิดมีพระจริยวัตร สอนให้รู้จักพัฒนาตนเอง พัฒนาตนเองก็คือ เอ่อ ให้มีความเพียรพยายาม นะให้มีความเพียรไม่เกียจคร้าน สอนให้ มีความอดทนไม่ย่อท้อ สอนให้ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน สอนให้รู้จักประมาณตน และพระองค์ท่านก็สอนในเรื่องของความเคารพซึ่งกันและกันให้เกียรติขึ้นซึ่งกันและกัน ก็คือสอนเรื่องความสามัคคี คนเราเนี่ยถ้าถ้ามีความเคารพซึ่งกันและกัน มีการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ความสามัคคีก็เกิดขึ้นในสังคมใช่ไหม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้เกียรติลูกให้เกียรติลูกศิษย์ลูกหา ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาให้เกียรติพ่อแม่ให้เกียรติครูบาอาจารย์ คนทุกคนมีความเคารพกันตามฐานะ มีมีการให้เกียรติซึ่งกันและกันตามฐานะ ตามความเคารพ ตามเกียรติ ของบุคคลนั้นๆพระองค์ท่านสอนให้เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพื่อให้ความสามัคคีเกิดขึ้น เมื่อมีความสามัคคีเกิดขึ้นมันก็เป็นพลัง ที่ยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยกัน คุ้มครอง ครัวตัวเองสังคมตัวเองประเทศชาติของตนเอง พระองค์ท่านก็มี พระอัจฉริยภาพ พระองค์ท่านมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญ ในภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเพราะพระองค์ได้ รับอิทธิพลจากการศึกษาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่าอย่างนั้นนะ และพระองค์ท่านก็เป็นบิดาแห่งเทคโนโลยี พระองค์ท่านเก่งในเรื่องเทคโนโลยี เลยได้นามขนานนามพระองค์ท่านว่าเป็นพระบิดา แห่งเทคโนโลยีของไทยหรือพระบิดาแห่งนวัตกรรมของไทย เพราะพระองค์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ พัฒนาประเทศบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง <coughs> นี่นะ ฉะนั้น วันที่สิบสามตุลาเนี่ย เรามาน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า โดยผ่านทางโครงการ และแนวพระราชดำริ ผ่านทาง แนวคิด พระจริยวัตรของพระองค์ ผ่านทางพระอัจฉริยภาพของพระองค์ ว่าพระองค์นั้นได้ทำคุณ ประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองมากมายแค่ไหนอย่างไร เราก็จะได้ พบได้เห็นได้ดูกัน ตามสื่อทีวีโทรทัศน์สื่อออนไลน์ต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะนะ ทุกคนทุกท่านก็น้อมรำลึกนึกถึง คุณงามความดี พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ ดังที่อาตมาผ่านมาที่อาตมาพูดมาเนี่ย ทีนี้เรื่องการใช้ความเพียร การใช้ความเพียรความพยายามความขยัน ก็แล้วแต่ว่าจะให้ความหมายเนาะ เวลาเราใช้ความเพียรความขยันเนี่ย ถึงจะไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหม แต่ก็มีคน ยกย่องสรรเสริญนะ มีคนให้กำลังใจนะ ถึงจะไม่สำเร็จก็ตามแหละ เพราะว่าเขาเห็นความพยายามของเราแบบสุดๆแล้วเห็นความขยันของเราแบบสุดๆแล้วนี่ ถึงเราจะไม่ประสบความสำเร็จนะ แต่ทุกคนก็ พร้อมที่จะให้กำลังใจสู้ต่อไป พร้อมที่จะยกย่องสรรเสริญ ซึ่งผิดกับคนเกียจค้านนะ คนเกียจค้านไม่ไม่สู้เลยไม่ทำอะไรเลย นะ ก็ หาทางประสบความสำเร็จได้ยาก แล้วก็คงไม่มีใครกล่าวยกย่องสรรเสริญ คง ไม่มีใครให้กำลังใจ เหมือนพระมหาชนกเนี่ยนะ ว่ายน้ำถึงจะมองไม่เห็นฝั่งแต่ก็ยังว่ายอ่ะ โอ้จนเทวดาต้อง อ่าต้องมาช่วยเหลือ นะ เออนั่นแหละเขาเรียกว่าการใช้ความเพียรที่ เอ่อ ยังไง ใช้ความเพียรแบบสุดๆนะ นะถึงจะมองไม่เห็นฝั่งถึงจะหาความสำเร็จไม่ได้เนี่ย นะ มันเหมือนกับว่า มีคนมาช่วย มีคนมาให้กำลังใจอ่ะ นะ คนที่มาช่วยมาให้กำลังใจนี่ทำให้เกิดความฮึกเหิม เกิดพลัง จนที่จะสู้ต่อไปได้ ส่วนคนขี้เกียจก็ก็นั่นแหละใครจะมาช่วย ใครจะมาให้กำลังใจก็รู้อยู่แล้วว่าขี้เกียจ ก็มันขี้เกียจ เออเราไป แหมไปชื่นชมมันก็มันก็ขัดแย้งแล้ว มันก็ย้อนแย้งแล้วนะไปชื่นชมคนขี้เกียจไปยกย่องคนขี้เกียจไปให้กำลังใจคนขี้เกียจ คนขี้เกียจต้องไปสอนเขาใช่ไหม เออ ต้องสอนเขาก่อน เอออยู่แล้วไปให้กำลังใจไปช่วยเหลือเลยนี่คงไม่ได้นะ เพราะว่าเขา ไม่ไม่ได้ใช้ความเพียร นะ วันที่สิบสามตุลาคมเนี่ย วันที่ทางคณะรัฐมนตรีนะ ของรัฐบาล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดให้วันที่สิบสามตุลาคมของทุกปีนี่ เป็นวันนวมินทรมหาราช นวมินทร มหาราชา คือในหลวงคือในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็ประกาศ ให้เป็น วันที่ชื่อดังที่กล่าวมานี้เมื่อวันที่ยี่สิบหกกันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมา ให้วันที่สิบสามตุลาคมของทุกปีเป็นวันนวมินทรมหาราช คือ ในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างที่บอกนะท่านบริหารจัดการน้ำจัดการดิน โดยเฉพาะดินกับน้ำเนี่ยเนาะ ทำให้โครงการ สหประชาชาติ ได้ขนานนามพระองค์ว่า บิดาแห่งดิน หรือว่า ให้วันที่ห้าธันวานี่เป็นวันดินโลก ในหลวงรัชกาลที่เก้าเกิดวันที่ห้าธันวาใช่ไหม วันที่ห้าธันวาให้เป็นวันดินโลกสมกับพระองค์เป็นพระเจ้าแผ่นดินนะ เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ไม่ใช่เป็นพระเจ้าแผ่นดินเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะยังเป็นพระเจ้าแผ่นดินใน อารยประเทศ ในต่างประเทศด้วย เพราะว่าองค์การสหประชาชาติ นะ ให้วันที่ห้าธันวาเป็นวันดินโลก ฉะนั้น ทุกคนทุกท่าน เมื่อถึงวันที่สิบสามตุลาคมเนี่ย เราก็มาน้อมรำลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ทานสิ่งต่างๆที่อาตมาได้บรรยาย ก็ขออนุโมทนาแม้แต่การใส่เสื้อเหลืองเนี่ย ก็เป็นการน้อมรำลึก นะถึงพระองค์ท่าน แสดงออกให้เห็น ให้ชัดแก่สายตาของชาวโลก อนุโมทนาสาธุการ ที่สุดการบรรยายธรรมก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน นะได้มีความสุขความเจริญได้เห็นแสงแห่งธรรม แสงแห่งคุณงามความดี ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ พระองค์ท่าน ได้พัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง ถ้าเราได้อยู่อย่างสุขสบาย ในแผ่นดินไทยณวันนี้ด้วยในส่วนหนึ่งอนุโมทนาสาธุการ